เป็นรถที่ดีที่สุดในโลกในเรื่องของรถที่ขายจริง แล้วมีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานอยู่ที่ 0.20 ชุดและช่วงล่างชุดนี้ถือว่าดีที่สุดเท่าที่เราเคยให้ในกลุ่ม Compact Car มาแล้ว
เออ
รอบนี้เนี่ยถือว่าพิเศษมาก ๆ คือรอบที่เติมเต็ม line up ของรถยนต์ SUV ให้ครบทั้ง 4 แบรนด์ครับ 108 กิโลวัตต์อาว
188 กิโลวัตต์อาวใหญ่มาก
ขนาดใหญ่มาก ๆเลย แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยที่เราสามารถประกอบแบตเตอรี่แล้วก็ส่งออกให้กับทั่วโลกได้ครับ สามารถบรรทุกได้สูงสุดถึง
เท่าไหร่กี่ลิตร
1,700 ลิตรโดยประมาณนะฮะซึ่ง
ถ้าพับเบาะเนี่ย
ถ้าพับเบาะไปก็ถือว่าเยอะที่สุด
อ่ะมาถึงราคาครับค่าตัวเป็นไงบ้าง
ครับ
เอาครับแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่งานเปิดตัว The New EQB นะครับถ้าพูดให้ถูกต้องพูดยังไง
ครับผม ครับ ชื่อเต็มก็คือจะเป็น The New EQB 250 AMG Line from Mercedes EQ ครับ
ยาวไปไหนเนี่ยนะครับ
<laughs> ครับครับ
และตอนนี้แน่นอนเราอยู่กับน้องกาย
ครับ สวัสดีครับ
นะครับ
สวัสดีครับ
ถ้าคุยเรื่องเทคนิคนี่ก็ต้องมาคุยกับน้องกายคนนี้นะครับ
สวัสดีครับ ครับ ได้เลยครับพี่แมน
เป็นไงบ้างโอ้โห
ถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นที่2นะครับภายใต้
ถือว่า
Mercedes-Benz ประเทศไทยนะครับ ซึ่งรอบนี้เนี่ยถือว่าพิเศษมาก ๆ คือรอบที่เติมเต็ม line up ของรถยนต์ SUV ให้ครบทั้ง 4 แบรนด์ ทุกคนทราบแล้วมี Mercedes-Benz นะ มี Mercedes AMG นะครับ
ใช่
แล้วก็มี Mercedes Maybach ใน SUV Family เนี่ยนะฮะ EQB เนี่ยถือว่าเป็นน้องเล็กอีกรุ่นหนึ่งเพื่อเติมเต็มให้ครบทั้ง 4 แบรนด์ที่เรามีนะครับ
เห็นบอกว่าสัดส่วนของเจ้า SUV เนี่ยของทั้งโลกเนี่ยโห
ฮะ เยอะมาก
30 กว่าเปอร์เซ็นต์ถูกไหม
เยอะมาก เยอะมากใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่
เกือบเยอะมาก
เราจะสังเกตได้ว่าในอดีตเนี่ยเราเบนซ์เราทำรถยนต์ SUV ครั้งแรกก็จะเป็น ML เขาเรียกว่า
Jurassic Park
Jurassic Park ใช่ ถูกต้อง พี่แมนจำแม่น
สมัยพี่
ซึ่งตัวนั้นเป็นตัวที่เรียกได้ว่าฮิตมาก ๆ เพราะว่าเป็นรถอเนกประสงค์
ฮะ
คนก็เริ่มมองเห็นแล้วว่ารถเก๋งเนี่ยจะมีการใช้งานที่ได้จำกัดนิดหนึ่งจะไปในที่ธุรกันดารจะลำบากนิดหนึ่งก็เลยโตขึ้นมาเรื่อยๆ
ฮะ
อย่างเบนซ์เองเนี่ยอย่างรถกลุ่มรถเล็กเนี่ยนะฮะก็จะเริ่มต้นทำตลาดไซส์เล็กที่ GLK ถ้าทุกคนจำได้ ภายใต้แพลตฟอร์มตัวถังของ204 นะครับแล้วก็ทำมาเนี่ยก็ได้รับการตอบรับที่ดี
ใช่
ก็เลยออกมาเป็น
ฮะ
GLC ที่ popular มากที่สุดณวันนี้
ใช่ขายดีมาก
แล้วก็ล่าสุดเลยในสำหรับแบรนด์ Mercedes EQ ก็ EQB นั่นเอง ฮะ
นะและนี่ก็คือเป็นรุ่น SUV เล็กรุ่นแรกที่เปิดตัว
ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ครับ
รุ่นนี้จุดเด่นเป็นยังไงบ้าง
จุดเด่นต้องบอกก่อนเลยว่าในเรื่องของตัวระบบไฟฟ้าของเขาอยู่แล้วนะครับ ที่อยู่ภายใต้การออกแบบแบบ EVA 1.5 นะครับ ซึ่งอย่าง
ฮะ
EQS จะเป็น EVA 2 นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะถือว่าเป็นเซตที่เรียกเป็นรถ compact car
ครับ
นะครับตรงนี้เนี่ยรองรับการชาร์จทุกรูปแบบฮะไม่ว่าจะเป็น DC ชาร์จ 100 กิโลวัตต์อาว AC 11 กิโลวัตต์อาวชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยวิ่งได้
เออ ฮะ
460 กิโลเมตร WLTP แล้วก็มอเตอร์ชุดหน้าเนี่ยเป็นแบบ
ของ
PSM นะครับขนาด
ฮะ
140 กิโลวัตต์ซึ่งเป็นมอเตอร์ชุดหน้าของเจ้า EQS นี่แหละเอามาใส่ได้เลย
โอ้โหยกมาเลย
ยกมาเลย
โอ้โห
ยกมาเลยครับใช่ฮะ
นะครับแล้วก็คือเป็นขับเคลื่อนล้อหน้า
ใช่ใช่ใช่
นะครับแรงม้าเท่าไหร่
แรงม้าตัวนี้จะอยู่ที่ 190 แรงม้า ฮะ
190แรงบิด
แรงบิดอยู่ที่ 380 นิวตันฮะ
นะครับซึ่งรถรุ่นนี้ผลิตจากต่างประเทศ
นำเข้าเลยนำเข้ามาจากทาง Headquarter เลยทั้งคันถูกต้องครับ
นำเข้ามาทั้งคัน ใช่ไหมตอนนี้เรามีโรงงานแบตเตอรี่ในประเทศไทย
ครับผม
นะครับที่ผลิตแบตเตอรี่
ฮะ ครับ
มีกี่ขนาดบ้าง
ตอนนี้เนี่ยเราจะเน้นไปในส่วนของตัวแบตเตอรี่ที่เป็น plug-in hybrid ก่อน
Plug-in Hybrid ก่อน
นะฮะแล้วก็เพราะว่าแน่นอนฮะพอชั่นวันนี้เนี่ยจากที่พี่แมนเห็น Mercedes-Benz ประเทศไทยเนี่ยเปิดตัวรถ plug-in มาโดยตลอดซึ่งก็มีสัดส่วนเกินครึ่งแล้วนะสำหรับตัว
ใช่เยอะมาก
volume แล้วก็จะเป็นกลุ่มรถ BEV นั่นเองครับ
แล้วก็
EQ
EQS 500 ใช่ไหมที
EQS 500 4MATIC ใช่ถูกต้องครับอันนั้นคือ
่ ใช้แบตเตอรี่100เท่าไหร่
ครับ108 กิโลวัตต์อาว
108 กิโลวัตต์อาวใหญ่มาก
ขนาดใหญ่มากๆเลยแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยที่เราเป็นหนึ่งใน 7 โรงงานเฟสแรกนะครับที่สามารถประกอบแบตเตอรี่แล้วก็ส่งออกให้กับทั่วโลกได้ครับ
ส่วนคันนี้กี่กิโลวัตต์อาวแบตเตอรี่
ตัวนี้อยู่ที่ 66.5 กิโลวัตต์อาวครับ
ซึ่งครึ่งหนึ่งนะเกือบครึ่งนะลดลงมาครึ่งหนึ่ง
เกือบครึ่งหนึ่ง แต่ Electric Range ถ้าเทียบกับ EQS เนี่ย EQS เขา 702 ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย
ฮะ
460 นั่นหมายความว่า EQB เนี่ยจะสามารถใช้พลังงานของตัวแบตเตอรี่เนี่ยต่อกิโลวัตต์อาวได้ระยะทางที่ไกลกว่า EQS ด้วยฮะ
อ๋อ ก็พูดถึงมันน้ำหนักเบากว่าแล้วก็ประหยัดกว่านั่นเอง
น้ำหนักกว่า ครับแต่ที่ทึ่งที่สุดเลยเนี่ยของการออกแบบนะครับเรื่องงานดีไซน์
นะครับ ฮะ
เราจะไม่พูดถึงเรื่อง aerodynamic ไม่ได้ เพราะว่า EQS เนี่ยเขาได้รับแบบ record เป็นรถที่ดีที่สุดในโลกในเรื่องของรถที่ขายจริง แล้วมีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานอยู่ที่ 0.20 คันนี้ก็ไม่แพ้เหมือนกันฮะ
โอ้ อันนี้เท่าไหร่
0.28
โอ้โหนิดเดียว
เป็นรถทรงนี้นะฮะทรง SUV
ตรง SUV
แต่ว่า 0.28 เนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับ โดยที่ความลับของเขาเคล็ดลับก็คือตรงช่วงด้านหน้าของตัวรถนะครับ ก็คือจะเป็น grille แบบปิด
ปิดหมดเลย
นะครับเป็น twin blade อย่างที่เราเห็นกันเนี่ยก็หมายความว่าลมจะถูกควบคุมให้เข้าและออกในทิศทางที่ถูกต้องทำให้ลดการเขาเรียกว่าลดแรงต้านของลมไปในตัวทำให้รถเนี่ยประหยัดไฟฟ้า นะและใช้ไฟฟ้าทุกหน่วยได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ
อ๋อแล้วก็มีเส้น ตัวข้างหน้า
ครับ ตัวนั้นจะเป็น light bar
อ๋อ light bar light bar light bar
light bar นั้นเป็น EQ Iconic เลย เป็น item ที่เรียกได้ว่ารถ EQ เนี่ยก็จะต้องมีเจ้า light bar เนี่ยทั้งด้านหน้าด้านหลัง ก็จะเป็นแบบ
มีเส้น
fiber optic
แล้วก็
นะมีดีไซน์ที่เรียกได้ว่าโฉบเฉี่ยวตามสไตล์ของ Mercedes EQ อย่างที่เราเห็นอย่างหลาย ๆ แบรนด์ที่เปิดตัวที่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเจ้า EQS SUV นะ EQE SUV หรือ EQS ก็ตามเนี่ยก็จะใช้ดีไซน์แบบนี้เลย
อ๋อแล้วไฟหน้าเป็นไง
ครับ ไฟหน้าตัวนี้เป็น Adaptive High Beam ครับ ซึ่งก็ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยนะครับในการขับขี่ในยามค่ำคืน แล้วก็มีcharacter ในการออกแบบที่ตกแต่งด้วยสีฟ้า ซึ่งเป็นสีสัญลักษณ์ของ EQ เขาไว้ในโคมไฟหน้าด้วย
แล้วภายในนี่เห็นบอกว่าเป็นเมื่อกี้ที่เป็น ambient
Spectral Trim ฮะ
เป็น trim spectral
เรา ทำ trim ที่เป็นโปร่งแสงนะครับ
มันเป็นไง
แล้วก็ให้เจ้าแสงที่ใช้เรืองแสงแสดงผล Ambient Light เนี่ยไปแสดงผลอยู่ที่บนพื้นหลังของ trim ด้วย ดังนั้นหมายความว่าถ้าเราเปลี่ยนโหมดของ Ambient Light เนี่ยนะฮะเจ้า trim เขาก็จะเปลี่ยนสีไปด้วย สื่อถึงอารมณ์ของโลกอนาคต ครับ
ซึ่งอันเนี้ย trim เนี่ยมันไม่เคยเห็นนี่
อ่ะไม่มีจะไม่มี
เพิ่งเป็นครั้งแรกเหรอหรือว่าไง
ครับถ้าในเมืองนอกจะเป็นเจ้า EQA แต่ถ้าตลาดบ้านเราเนี่ยจะเป็น
อ๋อ EQA
EQB ที่เป็นตัวแรกที่มี Spectral Trim แบบนี้
อ๋ออ่าเนี่ย
ฮะ ครับแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยรถไซส์ใหญ่แบบนี้เลยเนี่ยก็จะไม่พูดถึงเรื่องช่วงล่างไม่ได้ เพราะว่าในเรื่องของการขับขี่ด้วยนะครับในเรื่องของความนุ่มสบายด้วยเนี่ยตัวชุดละช่วงล่างชุดนี้ถือว่าดีที่สุดเท่าที่เราเคยให้ในกลุ่ม Compact Car มาแล้วนั่นคือ
เออเออ อ่า เอ อ
Adaptive Damping System ครับ
เป็นยังไงช่วยเล่า
ตัวนี้จะไม่ได้เป็นการ adjust ground ไม่ใช่แอร์ไม่ใช่แอร์แต่ว่าเป็นการปรับ
ไม่ใช่แอร์ใช่ไหม ไม่ใช่แอร์
feeling นะครับตัวโช้คอัพให้เป็นไปตามที่ผู้ขับขี่ต้องการตามโหมด Dynamic Select แล้วก็มีปุ่ม
อ๋อ อ่า
shortcut ที่สามารถปรับได้ทั้ง
อ่า
Sport และ Comfort ได้แบบ Direct เลย อยู่ที่คอนโซลด้านตรงกลางนะครับทำให้เราสามารถที่จะนำรถเนี่ยไปใช้ในทิศทางที่เรียกได้ว่าหลากหลายอเนกประสงค์มาก
อ๋อ โอ้ อ่าอ่า
ๆ เลยฮะภายในก็จะเป็น AMG Interior นะครับแพ็กเกจก็จะมาพร้อมกับดำตัดด้ายแดงนะครับแล้วก็วัสดุแบบใหม่นะครับวัสดุที่มาแทนที่
อ่า
Dinamica และเราเรียกเป็น Micro Cut แล้วก็เอามา ไว้ Micro Cut เอาไว้ในเจ้า
Micro cut เหรอ อ่า
EQB ด้วยนะครับรวมถึงพื้นที่เก็บของครับเต็มเหนียวเลยฮะสามารถบรรทุกได้สูงสุดถึง
อ่า เท่าไหร่กี่ลิตร
1,700 ลิตรโดยประมาณฮะซึ่ง
ถ้าพับเบาะเนี่ย
ถ้าพับเบาะไปก็ถือว่าเยอะที่สุด
อ่า
แล้วก็จริงๆ เจ้า EQB เนี่ยถือว่าเป็นรถยนต์ compact SUV ที่ได้พื้นที่ใช้สอยเนี่ยเทียบเท่ากับ SUV ไซส์กลางอย่าง mid size SUV อย่าง GLC ได้เลย
อ๋อ
นะเพราะว่าเขามีพื้นที่เนี่ย headroom สูงมาก แล้วก็ legroom ที่กว้างมาก
เออ
ซึ่งในเวอร์ชันที่เป็น ICE เนี่ยของเขาเนี่ยนะเขาสามารถใส่
อ่า
3 แถวที่นั่งได้เลย แต่สำหรับ
สามแถว
ตลาดบ้านเราเนี่ยเรามองว่าไอ้เจ้าที่นั่งแถวที่3เนี่ยคือต้องมีส่วนสูงที่ไม่เกิน 165 เซน
อ่าอ่า
นะครับดังนั้นเนี่ยเรามองว่าถ้าใส่แล้ว electric ลดลงเนี่ยเราก็เลยเลือกที่จะให้น้ำหนักรถเนี่ยเบาแล้วก็วิ่งได้ไกลมากกว่า
ไม่เอาดีกว่า อ่ะมาถึงราคาครับค่าตัวเป็นไงบ้าง
ครับ ราคาต้องบอกได้เลยว่าดีที่สุด
วันนี้ อ่ะเดิมก่อน
อ่ะเราคุยเท้าความเดิมก่อน
ตัว อัน ICE ก่อนเท่าไหร่
อ่ะเราเปิดตัวรถดีไซน์แบบนี้ภายใต้รหัสตัวถังที่เป็น247เนี่ยภายใต้ชื่อ
เออ อ่ะ
GLB 200 Progressive
อ่า
นะครับเป็นนำเข้านะครับ
อ่ะ
100%ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 2,899,000 บาท นะครับแล้วก็สามารถที่จะตกแต่งซื้อชุดแต่ง AMG เพิ่มได้นะครับในราคา
อ่า
100,000 บาท
อ่า
นะก็สามารถสั่งสี Manufacturer ได้อีกในราคา 30,000 บาท
อ่า
นะเป็นเสร็จแล้วก็รวมประมาณ
เบ็ดเสร็จ
3 ล้านกับ 20,000
<laughs> 3 ล้าน
ประมาณนั้น
อ่า
นั่นคืออดีตสำหรับท็อปที่สุด
อดีต อ่า
นะแต่สำหรับตัวนี้ในราคาที่เปิดมาอยู่ที่3 ล้าน20,000 บาท เป็นราคา
3,020,000 บาทก็เหมือนพอๆกันนั่นแหละ
จำหน่ายแนะนำ พอๆกัน
ถูกไหมแต่
นะครับ
ออปชั่นจัดเต็มเหมือนกัน
โอ้โห เรียกได้ว่าทุกมิติครับไม่ว่าจะเป็น
ล้น
120 นิ้วที่ใหญ่กว่ารุ่นเดิม
เออ อ่า
รุ่นที่ผ่านมา แล้วก็อาจจะมีตัว Panoramic Roof
อ่า
เครื่องเสียงก็เป็น ระดับที่ยังไม่ถึง Burmester เป็น Advanced Sound System
อ๋อ อ่า
นะแต่ก็เพิ่มมิติเสียงให้ได้เรียกว่าเต็มอิ่มกว่าในแบบขั้นพื้นฐาน
อ่า
ระบบปฏิบัติการ MBA 6 อะไรต่างๆ แล้วก็ช่วงล่าง
อ่า
แล้วก็ไฟฟ้าล้วนนั่นเองนะครับในราคาที่เท่ากัน
ขายเท่ากันอืม
ฮะและที่สำคัญรอบนี้ก็ยังเปิดสีให้เลือกให้สนุกสนานมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นสี Manufactura Patagonia Red
อ่า
Rose Gold หรือ Denim Blue นะครับทำให้ตัวรถได้ดูสนุกสนานมากยิ่งขึ้นครับ
โอ้ อ่าแล้วใครสนใจเนี่ย มีรถให้ดูยัง
ครับ ตอนนี้ยังครับยังก็จะเจอกันอีกทีก็ในงานมอเตอร์โชว์
ยังใช่ไหม เจอกันในงานมอเตอร์โชว์
ครับผม
นะครับซึ่งรอรถนานเปล่าวะถ้าจองในงานมอเตอร์โชว์
ไม่นานครับไม่นานนะรับรถภายในช่วงประมาณนี้ปีนี้ช่วงประมาณกลางปีรับได้เลยครับ
อ๋อ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับสำหรับตลาด
ฮะ
SUV บ้านเรานะครับซึ่งเติบโตเหลือเกิน
ครับ เติบโตเยอะมากครับ
เติบโตถึง 50% เลยนะใช่ไหม
เรียกได้ว่า ลูกค้าส่วนใหญ่ที่เคยใช้รถเก๋งมาก่อน พอใช้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเริ่มมีการขยับขยายครอบครัวอะไรต่างๆเนี่ย SUV ถือว่าเป็นทางเลือกที่เป็นอันดับต้นๆเลย
ใช่
นะของตลาดรถยนต์บ้านเราครับ
ก็นะครับใครสนใจก็ไปชมรถจริงๆได้นะที่งานมอเตอร์โชว์
ครับ ได้เลยครับ ครับผม
นะวันที่ 22 นี้
ครับผมใช่ครับพี่แมน
นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณน้องกายนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ที่มาอธิบายให้เราฟังนี้ครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ครับ
Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับวันนี้ผมและน้องกายขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ